สวัสดีเพื่อนๆชาวบ้านอาคมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์อีกตามเคยนะครับ เราจะดูดวงกันนะครับ จริงๆพี่เข้มมันมีหลายช่องนะ อยากให้เพื่อนติดตามทุกช่องเลย อีกช่องนึงแอบไปทำอู่ซ่อมความรักมานะครับ แต่ก็มีคลิปใหม่ก็เลยเอามาโปรโมทผ่านคลิปนี้นะครับ คลิปใหม่นี้ เกี่ยวข้องกับการเลือกไลฟ์โค้ชเนาะ ยังไม่รู้จะตั้งชื่อหัวข้อว่าอะไรดี เพราะช่วงนี้มันมีไลฟ์โค้ชแบบชายแท้นะออกมาเผยแพร่อะไรที่พี่เข้มรู้สึกว่ามัน กด กดศักดิ์ศรีความเป็นคนของผู้หญิงอะนิดนึง แล้วก็เท่าที่มองเนี่ยที่ให้พี่เข้มวิเคราะห์เนี่ยคนคนนี้น่าจะมี แผลใจวัยเด็กนะครับ มี พวก attachment style ที่ น่าจะ fearful อ่ะ เออ คือ คือดูแล้วไม่ ไม่ mental health ไม่ปกติแน่นอน <laughs> นะ ออกมาเป็นไลฟ์โค้ชได้ยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วผู้ชายก็คือไปแบบไปไปเชื่อไปเฮโลกันนะครับ ก็เลยออกมา ทำคลิปออกมาเพื่อให้ความรู้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะครับ เพราะว่าถ้านึกถึงนะว่าเออจะปรึกษาใครดีเนี่ยเพื่อนๆพี่เข้มก็จะนึกถึงพี่เข้มใช่ไหม แล้ว topic ของเราวันนี้ก็คืออะไร ทำให้คนอื่นๆคิดถึงคุณไม่หยุด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของคุณนะ นะสำหรับบางคนที่แบบเอ๊ยยังไม่รู้ว่าเรามีจุดเด่นอะไรอีก บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเราอยากมาดูเรื่องที่สามเพิ่มเติมเนี่ยไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเรานะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆก็มีไพ่นะครับให้เพื่อนๆได้เลือกนะ กองที่หนึ่งคือกองเรือ กองที่สองนะครับคือกองม้า และกองที่สามของเรานะครับคือกองบิชอปครับ ให้เพื่อนๆกดที่ time stamp นะครับเพื่อรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่งของเรานะครับใน topic ที่ว่าอะไรทำให้คนอื่นๆคิดถึงคุณไม่หยุด กองของเพื่อนๆคือกอง Four of Cups นะครับอู้ชาวกองนี้อาจจะมีการเปลี่ยนลุคมานะครับ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะครับโอ้มีการเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง ชาวกองนี้จะเป็นคนที่แบบอาจจะมีความขี้เบื่อนะครับ ก็เลยสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้แทนเรื่องเดิมๆไปหาเรื่องอื่นทำนะครับ เพราะว่าเป็นคนขี้เบื่อจึงเข้าใจคนเบื่อนะครับ พอเวลาเบื่อก็ไปหาอื่นทำ ไปหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับ เลยต้องบอกว่าบางคนมีการเปลี่ยนลุคมาตัดผมมาใหม่อะไรมาใหม่นะตัดผมตัดเล็บหรือเปล่า คนนั้นทำทำเล็บทำสวยหรือเปล่า ขอส่องตัวคุณหน่อยสินะครับ King of Rods ครับ Two of Swords ครับ Ace of Rods แล้วก็ King of Cups นะครับโอ้ คือชาวกองนี้ มีความรู้นะครับคุณเป็นคนที่มีลักษณะของ มีความรู้ลักษณะของมีความลักษณะของคนที่มีความรู้นะครับมีความรู้มีความสามารถนะครับเป็นจุดดีจุดเด่นนะครับคือใครมาถามอะไรเราเนี่ย เราก็มักจะรู้คำตอบถึงเราไม่รู้คำตอบอ่ะ แต่เราก็จะมี category ในหัวนะการจัดหมวดหมู่ในหัวว่าเรื่องที่เขามาถามเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร และควรจะไปค้นหาคำตอบนั้นนะที่ไหน นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของตัวเรานะครับเป็นเป็นมุมของแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับของผู้ที่มีความรู้ Two of Swords นะครับอาจจะมีความแตกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถให้ความรู้ระยะไกลได้ นะ หนึ่งไม้เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มี passion กับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ นะ มีความสนใจมี passion มีจินตนาการมี imagination พวกนี้นะครับ มีพลังในการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ใจดีใจเย็นนะคุณสมบัติ คุณสมบัติสุขุมใจดีใจเย็น และอะไรนะที่ทำให้คนอื่นคิดถึงคุณไม่หยุดนะนี่เป็นอันเดียวกันกับบุคลิกภาพที่ไพ่ได้กล่าวถึงหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ แปดเหรียญนะ สองเหรียญนะครับ หกเหรียญแล้วก็ High Priestess ขอเรียงไพ่ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราเป็นผู้ให้ รู้จักการให้ นะครับ เห็นไหมหกเหรียญ เป็นคนที่ทำงานเดิมๆเนี่ยซ้ำๆได้โดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับมีเสน่ห์นะเออเข้าใจใช้เสน่ห์นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่มาเลือกกองนี้คุณจะมีเสน่ห์มากคุณจะดึงดูดทั้งผู้ชาย นะผู้ชายดีๆและผู้ชายที่มีมีแฟนแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาชอบเราเหมือนกันนะดังนั้นกองนี้จะต้องเลือกคนให้ดีเพราะว่าคุณสมบัติของคุณคือคุณมีเสน่ห์นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นลุคไหนนะที่แต่งตัวฉีกออกไปจากเดิม คุณก็ยังดูดีดูน่ารัก นะ คือดูดีทุกลุคที่ได้แต่งตัวนะครับคุณมีความน่ารักมีมุมดีๆ นะครับมุมดีๆของคุณเนี่ยก็จะมีการเอ่อมอบ มอบ energy ดีๆมอบพลังงานดีๆให้กับคุณและคนรอบข้าง คุณทำงานเดิมๆซ้ำๆได้เนี่ยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยไม่เบื่อนะครับเป็น ด้านดี ทำให้คุณเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมี skill บางคนที่เลือกกองเนี่ยคุณจะทำงาน มากกว่า หนึ่งงาน นะมีมากกว่าหนึ่งงานในมือ มีสองงานในมือมีตะกร้าหลายๆใบ นี่คือความสามารถของคุณ แล้วก็รู้จักเป็นผู้ให้ เวลาที่คนรอบข้างอ่ะ คิดถึงคุณนะเขาก็คิดว่าเอ้ยคนนี้เคยให้คนนี้มีความใจดี คนนี้มีมีมุมดีๆมีอะไรดีๆอยู่ในตัว นะเป็นผู้ให้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้วไพ่เนี่ยอยากแนะนำอะไรเราบ้างไหมนะครับ คนอื่นคิดถึงคุณไม่หยุดเลยเอออยากแนะนำอะไรบ้างไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเราในช่วงนี้ ขอดูหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้นนะโอ้ Devil กับ Death นะ Hierophant กับสองถ้วย ชาวกองเนี้ยพี่เข้มแนะนำนะไม่ใช่พี่เข้มแนะนำนะคือคำแนะนำของไพ่นะครับ คือถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีคนเจ้าชู้นะมีพวกเฒ่าหัวงูนะ งูเห่างูจงอาง งูอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ผิด ถ้าเราไม่ชอบเราสามารถปฏิเสธได้ไหมปฏิเสธได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเราไม่โอเค เราไม่เอาคนพวกนี้ได้ไหมได้นะครับ ถ้ารู้สึกไม่โอเคนะครับ ก็ปฏิเสธคนเจ้าชู้พวกนั้นไป แต่เราต้องรู้เรื่องหนึ่งว่ามันไม่ใช่ความผิดเรา ที่เราจะปฏิเสธ และมันไม่ใช่ความผิดของเราที่เราจะโดนคนพวกนี้มาแอบชอบแอบรักนะเพราะปกติพวกเสือๆนะเขาก็จะรักชอบทุกคนอยู่แล้วนะเขาก็จะใจง่ายอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาเราอยู่แถวนั้นเขาก็จะต้องตกหลุมรัก แสดงว่าคนดีๆที่รักเรามีเราก็มีเสน่ห์นะครับ แต่คนพวกเจ้าชู้มันจะกล้าเข้ามาหาเราเท่านั้นเอง มันจะกล้าเข้ามาหาเรานะมันก็เลยจะบุกเข้ามาหาเรา เข้ามาจีบ เข้ามาหยอดอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นให้เราไปผูกความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ กับคนที่มีวุฒิภาวะ กับคนที่โตเป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าคนประมาณนั้นเป็นสเปคของเรานะครับ คนที่แบบเออมีเขาเรียกว่ามีมีงานมีการ แต่ถามว่าพวกเจ้าชู้อ่ะ มันมีอยู่รอบๆข้างเราแล้วแบบ ถ้าเราไม่เพียงพล้ำอ่ะ ดีไหมก็ดีก็ปล่อยให้มันจีบไป เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะมีการตอกย้ำ ใครที่มาเห็นเขาก็เขาจะเห็นว่าเอ้ยคนเนี้ย โอ้โหขนาด คนเจ้าชู้เนี่ยยังมาลุมล้อมมาตอม แสดงว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ มันก็เพิ่มเสน่ห์ให้เรานะครับ เหมือน snowball effect นะ โอเคครบถ้วนนะครับ เจอกันท้ายคลิปนะครับ สวัสดีด้วยครับสวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่สองครับ กองที่สองของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรทำให้คนอื่นๆคิดถึงคุณไม่หยุดนะ มันจะต้องเป็นด้านดีๆใช่ไหม เรามาดูกันนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับ คือไพ่ Page of Wands นะครับ เอ่อ เด็กถือไม้นะ โอ้ดูเป็นคนสดใสร่าเริงนะเนี่ย ดูเป็นคนที่ชอบสำรวจนะ energy ของนักสำรวจ energy ของคนที่มีความร่าเริงของการที่แบบได้ตื่นเต้นที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้วิชาใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ขอดูหน่อยสินะครับ ตัวตนของคุณนะครับ ส่งจิตส่งแรงใจนะครับคำอธิษฐานมาถึงพี่เข้มนะ ขอดูหน่อยซิชาวกองที่สองตัวตนของคุณ สี่ถ้วยนะ Lover ครับผมโอมี Lover ด้วยน่ารักจังเลย หนึ่งเหรียญนะ แล้วก็ Queen of Swords อันนี้ต้องบอกเลยว่าชาวกองนี้เนี่ย ตัวคุณนะ อาจจะมีการเปลี่ยนลุคมาใหม่ และมันกระชากใจคนอื่นนะครับ เป็น new นะครับ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะความรัก ชาวกองนี้มักดึงดูดความรักเป็นพิเศษ โดยเฉพาะช่วงนี้ คุณเป็นคนที่มีความโรแมนติกนะ คนอื่นมองเขาคุณเข้ามาเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะโรแมนติก ตัวคุณมีมุมที่น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็กล้าตัดสินใจนะครับ มีความเด็ดขาด เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ในชีวิตเรากล้าที่จะคัดออกนะ คือเรารู้สึกว่าโอ้ยคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิตเราก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ เขามีมุมที่แบบไม่น่ารัก หรือว่าเขาอาจจะทำร้ายเรา ถ้าเราไม่ชอบเราก็จะมีการปฏิเสธนะ ปฏิเสธเขานะครับ กล้าที่จะเดินคนเดียว แต่แทนที่แบบ เออ แทนที่แบบคนเดินคนเดียวจะไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ กลายเป็นว่ามันทำให้เรามีเสน่ห์ เพราะเราได้มีเวลาได้คิดกับอยู่กับตัวเองมากขึ้น คือการอยู่กับตัวเองคิดว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ส่องจิตใจตัวเองแบบเนี้ย มันทำให้เรามีเสน่ห์นะ มันทำให้ energy เราดี มันเป็นหนึ่งในวิธีของการแบบ คลีนพลังงาน แต่ไม่ใช่แบบไปคิดวนซ้ำแซะว่าทำไมฉันมันซวยจังเลย แต่เป็นการคิดว่าเออเราเราไม่ได้ชอบสิ่งนี้แล้วเราจะ เราก็จะไม่ทำกับคนอื่นใช่ไหม เราก็จะเดินหน้าต่อ โดยที่เราก็จะไม่เก็บเอาอารมณ์เชิงลบอันเนี้ยต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ไพ่ Lover เนี่ยบ่งบอกว่า ชาวกองนี้เป็นที่รัก มีคนรัก แล้วก็เข้าใจเลือก เป็นคนที่ช่างเลือกนะ เออ แล้วเลือกอะไรเนี่ยมักจะแบบได้ ได้ของมีมูลค่า เออ ถ้าเป็นไปได้เร็วๆนี้อาจจะลองไปดูพวกร้านแบบมือสองอะไรเงี้ย คุณอาจจะไปจับของดีได้ก็ได้นะ เรามาดูกันนะครับว่า คือตาแหลมนะ เข้าใจเลือก อะไรที่ทำให้คนอื่นๆคิดถึงคุณไม่หยุดนะ หนึ่งดาบครับ แปดไม้ครับ สี่ไม้แล้วก็ Temperance นะครับ อุ้ยชาวกองนี้ปรับตัวเก่ง ปรับตัวเก่ง นะ มีการปรับตัวเก่งนะครับ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจ เออดังนั้นอะไรที่ไม่ดีกล้าที่จะตัดออกแล้วก้าวต่อ แล้วตัวคุณนะมั่นใจด้วยนะว่าคุณจะได้สิ่งที่เท่าเทียมกันหรือดีกว่าของเก่าที่คุณเคยได้รับ เออ ดีอ่ะ คุณจะได้ในสิ่งที่เท่าเทียมกันหรือว่า เอ่อดีกว่าสิ่งที่คุณได้รับเสมอๆนะครับคุณ Temperance เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแบบปรับตัวเรื่องของการพุ่งไปข้างหน้า เป็นไพ่แทนราศีธนูก็ได้นะ ส่วนเอ่อ Lover นี่ก็จะเป็นพวกราศีคนคู่นะครับเมถุน เข้าใจการหา connection โอ้ connection ของคุณเกือบทุกคนเลยเนี่ยเขาจะมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนในครอบครัวนะ เออไม่ใช่คู่แข่งเป็นคนในครอบครัวมันเกิดจากว่าจิตของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มองคนอื่นเป็นคู่แข่ง แต่มองทุกคนเป็น เขาเรียกว่า เป็นเป็นคนในครอบครัว เป็นคนของครอบครัวเป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่เรา จะให้ความอบอุ่นกับเขา ครับ หยิบจับอะไรก็มักจะงอกเงยเป็นเงินเป็นทองนะ เนี่ยชาวกองนี้พี่เข้มมั่นใจว่าเวลาที่คุณหยิบจับอะไรเนี่ยมันจะเป็น เงินเป็นทองถึงได้บอกไงว่าถ้าคุณไปร้านมือสองอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไปจับของดีของแพง บางคนก็ไปจับเอา อะไรอะ สร้อยที่หน้าตาประหลาดประหลาด นะแล้วมันได้ถูกมากแต่ปรากฏว่า มันเป็น แอมเบอร์ เป็น ยาง เขาเรียกว่าผลึกอะแบบยางไม้อะไรแบบเนี้ย เออประมาณเนี้ยสมมตินะ แล้วก็ความอบอุ่นการเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเนี่ย คุณจึงเป็นคนที่แบบน่ารักและมีพื้นที่ พื้นที่กับคนที่แบบจริงใจกับคุณน่ะ ไหนขอดูหน่อยซิว่าไพ่แบบอยากแนะนำอะไรชาวกองนี้ไหม เรื่องเรื่องที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะครับ Ten of Cups ครับสิบถ้วยนะ Nine of Cups ครับเก้าถ้วย Queen of Pentacles โอ้แล้วก็สองดาบ อ่ะ ช่วงนี้คุณกำลังดึงดูดนะกำลังมีเสน่ห์นะครับใครเห็นคุณก็อยากได้คุณเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกนะครับ ดังนั้นการวางตัวที่ดีนะครับการวางตัวของคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำตัวลุ่มล่ามไม่ง่ายเกินไปการทักคนอื่นก่อนเนี่ยทักได้นะไม่ถือเป็นการง่ายเกินไปง่ายเกินไปคือเราอาจจะแบบ เอ่อ เร่งเร้าความสัมพันธ์มากเกินไป มีเซ็กเร็วเกินไป หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ คือทำดูไม่แพงอ่ะ เออ วางตัวแบบดูไม่แพงอันนั้นอ่ะ เออ อาจจะทำให้คนอื่นมองว่าง่ายเกินไปได้ แต่ชาวกองนี้เนี่ยคุณวางตัวดีมาตลอดอ่ะ นะ คุณวางตัวดีมาตลอด คุณให้ความอบอุ่น อาจจะมีแบบความเซ็กซี่เซ็กซี่บ้าง เรื่องของการแต่งตัวบ้าง ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ดีที่คุณหนึ่งคือคุณสามารถส่งรูปให้หาทุกคน สไตล์รูปที่ส่งก็จะเป็นรูปที่แบบน่ารักน่ารัก รูปกินข้าว รูปที่แบบมันอาจจะมีเซ็กซี่ได้บ้าง แต่ไม่มากเกินไป ไม่เปิดเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ส่งข้อความหาคนอื่นได้นะครับ คุณกำลังมีเสน่ห์ในช่วงนี้ ใครเห็นคุณก็อยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกนะครับ การแต่งตัวของคุณช่วงนี้ก็ดูมีสไตล์นะ เออ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเพื่อนๆสามารถเอาตัวเองเนี่ยไปดูสไตล์เสื้อใหม่ สไตล์การแต่งตัวใหม่ๆแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ โอเค ครบถ้วนแล้วกับชาวกองที่สองนะครับ กองม้านะ อะไรที่ทำให้คนอื่นคิดถึงคุณไม่หยุดนะ คือความอ่อนโยนของคุณ การคิดอะไรแบบก้าวหน้า กล้าตัดสินใจหยิบจับอะไรก็งอกเงยนะครับ เจอกันท้ายคลิปครับ สวัสดีด้วยครับสวัสดีชาวกองที่สามนะครับ กองที่สามของเรานะครับ เป็นกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรทำให้คนอื่นๆคิดถึงคุณไม่หยุดนะ เราจะมาส่องด้านดีๆของเรากันนะครับ กองที่เพื่อนเลือกนี้นะครับ เป็นกองบิชอปนะ แล้วก็ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ The Wheel of Fortune เรามาส่องพลังงานของเพื่อนๆชาวกองนี้กันดีกว่า ส่งใจให้พี่เข้ม ส่งจิตให้พี่เข้มนะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะทำการสับไพ่นะครับดูซิมันคืออะไรนะ คนอื่นคิดถึงคุณไม่หยุดเลย อืม ราชินีถ้วยนะครับ เด็กถือเหรียญนะครับ อัศวินเหรียญ แล้วก็ Ace of Rods นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คือชาวกองนี้มีความอ่อนโยนนะครับ ราชินีถ้วยมานะ ถ้วยเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเรื่องของธาตุน้ำนะครับ ธาตุน้ำก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีความอ่อนโยนนะครับเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะครับ เออ มีการเชื่อมโยงทางจิตใจสูงนะครับ มีจิตใจที่ดีนะครับ มี passion ในการดำเนินชีวิต มีไพ่เหรียญสองใบนะ แต่เป็นคนนิ่งๆนะ เออ ไม่ ไม่ค่อยกระโตกกระตาก เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่แบบเรียบง่าย จะมีความใจเย็นนะ จะเป็นคนแบบเย็นๆ นิ่งๆ เนิบๆ Page of Pentacles นะครับ เด็กถือเหรียญ เฮ้ย แต่ข้อดีของเราอีกอันหนึ่งก็คือ เรามักคิดนะ คิดอะไรที่เป็น realistic มองโลกตามหลักความเป็นจริง อันนี้เป็นข้อดีนะครับ คือเราเป็นคนที่ชอบมองโลกนะตามหลักความเป็นจริงนะครับ อัศวินถือเหรียญเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะครับ แต่ว่ามีอะไรก็เก็บไว้ในใจเรื่องของการแบบทำงาน การเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตอย่างนี้นะครับ เป็นคนที่ธุรกิจอะเก่งนะ มีความเก่งเรื่องธุรกิจด้วย คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะแล้วว่ามีมีทั้งถือเหรียญถือถ้วยนะครับ มี passion ในการทำงานหาเงิน และที่สำคัญก็คือเรื่องของเอ่อบุคลิกภาพมีความอ่อนโยนอ่อนน้อมนะแต่ไม่อ่อนแอนะครับ เป็นคนที่มาพร้อมโชคชะตานะครับ มี Wheel of Fortune ดวงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นชาวกองนี้เนี่ยใช้ดวงดีให้เป็นประโยชน์นะครับ ดูซิอะไรทำให้คนอื่นๆคิดถึงคุณไม่หยุด ขอส่องพลังงานดีๆของคุณซิ ราชาถ้วยนะครับ โอ้ตรงนี้มีราชินี ตรงนี้ก็มีราชา สิบไม้นะครับ King of Rods ราชาไม้นะครับ อ่าแล้วก็ Page of Swords เฮ้ย ต้องบอกเลยว่าชาวกองนี้ทำงานเก่งนะ ไพ่นี่จะเน้นเรื่องของการทำงานนะ ทำงานเก่งนะครับ มีไพ่ราชินีนำนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้นะครับ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกดี เป็นคนที่นิ่ง รู้จักนิ่งนะครับ นิ่งเป็นนะครับ สิบไม้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่แบบทำงานนะ มีเป็นทีมแบก เป็นตัวแบก เป็นตัวสำคัญเวลาที่เราทำงานเนี่ย เรามี passion passion ในการทำงาน มันก็เลยทำให้เราทำงานเก่ง พอเราทำงานเก่งปุ๊บ คนรอบข้างก็จะเห็นว่า เออ เราเป็นที่พึ่ง เราเป็นที่พึ่งให้กับทีม เราเป็นตัวหลัก เราเป็นตัว head ของทีมนะครับ นี่ราชาถือไม้นะครับ มาเป็น energy แบบราชาเลย ราชาถือไม้ก็เป็นลักษณะของคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มี มีความรู้นะ เก่งงาน เก่งงาน เก่งเรื่อง เอ่อ การเรียนก็ได้ ถ้าบางคนกำลังเรียนอยู่เนี่ยก็จะเรียนเก่ง ถ้าบางคนทำงานแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำ เป็นคนที่กล้านะ แม้ว่าจะนิ่ง แต่ว่าก็คือไม่ได้นิ่งแบบเงียบอาย ม้วนตัวตกเก้าอี้อะไรอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ก็จะเป็นการนิ่ง นิ่งในแบบของคนที่มีวุฒิภาวะนะ คนที่โตเป็นผู้ใหญ่ คนที่รู้ว่าอะไรควรจะพูดเรื่องการงานเรื่องนี้สำคัญก็จะเอาไว้ก่อน เรื่องอายเอาไว้ที่หลัง มันเป็นคนที่ไฟท์พอสมควร แล้วก็หลายคนที่เลือกกองนี้คุณเป็นนักเรียกร้องสิทธิ์ได้นะ เพราะว่าคุณจะเข้าใจคนที่แบบอ่อนแอ คนที่โดนทำร้ายอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แล้วไพ่อยากแนะนำอะไรไหมสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนคิดถึงคุณนะหนึ่งคือมีความอ่อนโยนนะครับและสองคือเก่งงานสามคือทำงานเก่งแล้วก็มีความฉลาด นะมีความรู้เยอะมีความรู้ติดตัวเยอะทำให้แบบเวลาหยิบจับอะไรมาทำมันก็เชี่ยวชาญมันก็คล่องมือไปหมด เด็กถือดาบนะครับเป็นลักษณะของ คนที่ มีความกล้าแสดงออกนะครับ อขอดูหน่อยสิไพ่อยากแนะนำอะไรไหม แปดไม้นะ โอ้ Lover ครับผม เติมความหวานให้กับชีวิตได้ถ้าคุณต้องการ Eight of Cups นะครับแล้วก็หนึ่งถ้วย คุณเติมความหวานให้กับชีวิตได้ถ้าคุณต้องการมันอาจจะมีมุมใหม่ๆเนาะเพราะว่าหลายคนที่เลือกชาวที่ชาวกองนี้ที่มาเลือกกองนี้ คุณมีด้านดีของคุณอยู่แล้วแหละหนึ่งคือคุณเป็นคนที่แบบอบอ้อมอารีมีจิตใจที่แบบว่า ละเมียดละไมปาณีตอ่อนโยนต่อจิตใจของคนอื่นมันทำให้คนอื่นคิดถึงคุณไม่หยุดอยู่แล้วนี่คือด้านดีของคุณอยู่แล้วนี่คือด้านบวกของคุณอยู่แล้วนี่คือความอ่อนโยนของคุณเป็นคุณสมบัติที่คุณมีอยู่แล้ว นะซึ่งทุกคนชอบคุณในมุมนี้มากๆถ้าเกิดว่าคุณได้แบบมีโอกาส Open Choice ให้ตัวเองได้ให้ให้คนอื่นมาพบเจอความน่ารักของคุณเนี่ยคุณจะดึงดูดเสน่ห์ได้อีกมาก คุณจะมีคนหลายๆคนอยากมาเลือกคุณและนึกออกไหมเวลาที่มีใครหลายคนอยากมาเลือกคุณน่ะ อ่ามันเหมือนกับว่า มันเป็น snowball effect อะพอคนหนึ่งมองว่าคุณมีเสน่ห์คนหนึ่งมองว่าคุณมีเสน่ห์อย่างเงี้ยคนต่อๆไปก็จะมองว่าคุณมีเสน่ห์มีเสน่ห์มีเสน่ห์ไปเรื่อยๆคือเต็มไปหมดเลยรู้ตัวอีกทีก็คือแบบโอตามมาเป็นฝูง <laughs> ตามมาเป็นฝูง มาลุมล้อมนะมาดอมดมมาตอมนะครับนี่คือการใช้ energy ที่คุณมีอยู่แล้วคือ energy ของ ความรักของ lover ของการดึงดูดความรัก กับหนึ่งถ้วยทำไมพี่เข้มถึงไม่แปล lover เป็นไพ่ทางเลือก นะเพราะว่า lover บางคนแปลว่าทางเลือกเพราะว่ามันมากับหนึ่งถ้วย มากับแปดไม้หนึ่งถ้วยคือเป็นความรักใหม่ๆที่เข้ามากระแทกหน้า <laughs> ที่ที่เข้ามาในชีวิตให้เราได้เลือกนะเป็นอยู่ในบรรทัดของคำแนะนำนะครับเนี่ยแปดถ้วยเป็นการแบบ move on การเดินไปข้างหน้า นี่คือ energy ที่เหมาะกับคุณนี่คือ energy ที่ไพ่แนะนำนะครับนี่คือการใช้นะเขาเรียกว่าโชคดีของตัวคุณที่คุณได้รับมาจากจักรวาลเนี่ยให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง นะนี่คือสิ่งที่คุณคู่ควรใช่ไหมนะชีวิตที่ดีชีวิตที่แบบมีงานเก่งงานเก่งคนอ่อนโยนนะครับถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้คุณรู้สึกว่า ไม่จริงพี่เข้มฉันยังไม่เห็นมีสิ่งนี้เลยนะครับบางทีคุณอาจจะต้องเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองก่อน นะคุณอาจจะต้องเริ่มที่จะอ่อนโยนกับตัวเองก่อน แล้วค่อยแบบทำในสิ่งที่แบบตัวเรามีใจรัก สิ่งที่เราอยากทำนะครับ โอเคครบถ้วนนะกับชาวกองที่สามนะครับ คุณมีดีอยู่แล้วนะ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นคิดถึงคุณไม่หยุดนะ ความอ่อนโยนความฉลาด ไอความฉลาดความเก่งงาน มีความรู้เรื่องงานนะครับ แล้วก็มี Ten of Rods พี่เข้มมั่นใจว่าชาวกองนี้นี่ มีงานในมือเยอะนะ สิ่งเหล่านั้นมันทำให้เป็นเสน่ห์ของคุณนะครับ คือ <coughs> คนอื่นมาทำแทนมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าคุณนะ เจอกันท้ายคลิปครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับไพ่ใต้กล่องเราวันนี้นะครับเป็นไพ่ Magician นะครับภาพน่ารักทีเดียวนะ Magician นี่เป็นนางฟ้านะ ช่วยเหลือ เขาเรียกอะไรช่วยเหลือนางซินซินเดอเรลล่าใช่ไหม เสกคาถาให้กับซินเดอเรลล่าคือทำไมมันถึงเป็นไปโยงกับซินเดอเรลล่าได้นะครับเพราะว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยเขาเอามาจากพวกเทวตำนานตำนานต่างๆนิทานพื้นบ้านคติชนพื้นบ้านทั้งหลายนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นโยงกับเรื่องของซินเดอเรลล่านะครับ เป็นนางฟ้าบ่งบอกว่าเออใครหลายคนที่มาเลือกชมคลิปนี้อาจจะโดนถูกหน้าปกมาดึงดูดเนี่ยตัวคุณมี ความฉลาดนะ Magician เป็นไพ่ของความฉลาดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งคือเหมือนมีเวทมนต์อยู่ในตัวและบางคนเนี่ยเออเป็นมดหมอเป็นแม่หมอเป็นหมอดูหมอผีอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะโอ้คุณก็มักจะมาดึงดูดใช่ไหมโอ้ยินดีที่รู้จักนะใครแบบมีช่องมีอะไรมาบอกพี่เข้มด้วยเผื่อบางทีเราจะแบบไปติดตามกันแล้วก็มีการ co-op เขาเรียกอะไร cooperation แปลว่าอะไรวะเดี๋ยวร่วมมือกันอะ เออมีการ co กันในวันข้างหน้านะครับ โอเคครบถ้วนเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับพี่เข้มดีใจที่แบบว่าได้แปลไพ่ให้เพื่อนเสมอมานะครับ วันนี้ก็อืมมีอะไรนะ มีอะไรอยากบอกไหมอ๋อคีนพลังงานกัน ส่วนใหญ่พลังงานดีนะครับการดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยดังนั้นรับไปจากการทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเพื่อนๆไม่ต้องรับไปนะครับ ช่องทางการสนับสนุนนะครับคือการ กดปุ่มสมัครสมาชิกช่อง กดปุ่ม Super Thanks แล้วก็การดูดวงหลังไมค์ขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มหลังไมค์นะครับการระบายปัญหาชีวิตเนี่ยการเล่าให้ใครฟังโดยที่คนคนนั้นเนี่ย คุณแน่ใจว่าเขาไม่เอาไปเมาส์แตกคุณที่ไหนครับ มันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้พี่เข้มก็ยินดีรับฟังในใน part ของการให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตนะเพราะพี่เข้มก็จะยินดีรับฟังคุณนะครับก็สามารถบางคนอาจจะไม่ได้อยากมาดูดวงไงอยากมาปรึกษาปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยโอ้ยเราหาที่ระบายไม่ได้พี่เข้มยินดีที่จะเป็น safe zone ให้นะเออคือค่าครูก็เท่ากันนะครับเพราะพี่เข้มเนี่ย เรียนนะปอตรีด้านจิตวิทยาการปรึกษามาด้วยแม้ว่าน่าจะไม่ให้หลายคนจะไม่เชื่อ <laughs> จริงๆแต่พี่เข้มก็ยืนยันว่าพี่เข้มจบมาด้านนี้จริงๆนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะอ๋อนอกจากนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องได้โดยการกดปุ่ม Subscribe Like Share นะตามที่เพื่อนๆต้องการดูคลิปเราคลิปอื่นๆนะดูได้ฟรีเลยนะอีก channel หนึ่งที่พี่เข้มอยากแนะนำก็คืออู่ซ่อมความรัก เอออยากให้ไปเจอกันที่อู่บ้างใครมีความรักพังๆนะครับไปเจอกันในอู่ได้นะครับเผื่อบางทีพี่เข้มจะมีแง่คิดอะไรในเชิงจิตวิทยา นะหรือในเชิง spiritual ก็ได้นะครับเพื่อมา ซ่อมความรักให้เพื่อนๆนะความรักใครพังเอามาเข้าอู่นะ โอเคเจอกันนะครับในคลิปอื่นๆของช่องแล้วก็ช่องที่พี่เข้มได้ทำนะครับเป็น host อยู่หลายช่อง แล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ